อืม น้ำจิ้มไม่ผ่าน
น้ำจิ้มยังไม่ผ่านปลาได้ไหมคะพี่ญา
เนื้อปลาได้แต่ถามว่า ทำให้มันอร่อยกว่านี้ได้ไหมทำได้ ใส่ถั่วไปบ้างดินี่เนี่ย
อ๋อถั่วถั่วถั่วน้อยอยู่นะ
ถั่วน้อยนิดเดียว
ถั่วน้อยอยู่
ใส่ถั่วพลูก็ได้มันจะอร่อย
ค่ะ ค่ะ เออถั่วพูอร่อยมากค่ะ
และมันจะประหยัดต้นทุน
ค่ะ
แล้วเราจะขายได้ไม่แพง แล้วมันจะขายดีไงเออจะได้ไปปรับปรุงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เป็นไงคะพี่ญา
ไม่ได้เลย ไม่ผ่าน
ไอ้
ไม่ผ่านก็ไม่โกรธนะ
ไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่โกรธ
สุด
เลย
ไม่โกรธ
ยอดสุด
ค่ะ
อยากอยาก
ยอด
เขา
ค่ะ
ได้คำแนะนำ
เรียกว่าติเพื่อก่อ
ใช
อยากได้คำแนะนำเพราะว่า
่ สุดยอดไปเก่ง
ทำด้วยความคิดของตัวเองไง
ดีมาก
ไม่ไม่ได้ไปดูที่ไหน
ถ้าไม่ทำก็ไม่สำเร็จไม่ทำก็ไม่รู้ว่ามันผิดตรงไหน
ค่ะ
ปลดเกษียณมา
คนไม่ผิดคือคนอะไรไหม
คนไม่ทำอะไรเลย
ใช่
นี
ไปดีมากพูดดี
่ มาแล้วค่ะเจ้าต่อไปไม่รู้เป็นอะไรนะคะ
มา กินวัน
กิน
คือว่าใครอยากจะมาฝากให้ชิมเนี่ยต้องมาเช้าๆนะ
มาเช้าเช้าดีกว่านะคะอ๋ออันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ทอดมันอะไร
ถ่ายรูปกับแม่หน่อยแม่ยืนปวดขา
อ่าแม่แม่แม่
ไม่ ขอบคุณนะคะ มาต่อ
อ่าคิวต่อไปนะคะคิวต่อไปค่ะ
เอามาคิวต่อไป อันนี้คืออะไร
ปลากายครับผมทอด
อ่าทอด
ทอดทอดมันปลา
มันปลากาย
มันปลา
กาย
ปลากายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
กราย
เออพูดให้มันชัดเจน
ปลาน้ำจืด ปลากายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น้ำ
กำลังจะถามอยู่ว่าปลากายแท้จริงเหรอ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมปลาน้ำจืดสามสิบครับ
อืม ปลาน้ำจืดปลาอะไรเอาน้ำจิ้มมาดิน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจืดปลา แกะอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม
ไม่มีที่ใส่คุณยา
ปลาดิบไม่มีมาโชว์เหรอปลาดิบ
นี่ครับ
โอ้มีปลามาโชว์ด้วยค่ะนี่พร้อมนะคะเตรียมพร้อมเลย
พร้อมตาคนนี้พร้อมมาก
เตรียมพร้อมมากเลยค่ะโอ้ยเอาทำมาอย่างดีนะคะ
หวังหวังฝากฝากความหวังกับพี่ญานะครับ
อืม
โทษนะครับ
เรามาดูดิ นี่ทำเป็นกล่องๆมาเรียบร้อย
อันนี้มามาจากไหนคะพี่
แถวทูปัตเตมีครับผม
อ๋ออยู่แถวตุปาเตมีใกล้ๆแค่นี้เอง
ที่ไหนอะคะ อ๋อ
พี่ญาตอนนี้มีงานอะไรให้ทำบ้างไหมคะพอดีหนูตกงานมีงาน
ฮะ อ้าวก็หนูไปทำสลัดขายไง
อ๋อขายตามบ้านนะนะ
หนูขายได้อยู่แล้วมันอร่อยแล้วหนูไปขายสลัดนั่นแหละ
มันมันคนมันไม่ค่อย
ฝีมือดีขนาดนี้ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครหรอกทำขายเองเถอะ อืม
เจอเจอพี่ละพี่ญาตัวจริงรนนะครับ
อืม
ลนลนนะ
เจอแต่ในกล้อง
จับดินแดงนะจ๊ะ
มือสั่นเลยมือสั่นเลย
เจอแต่ในโทรศัพท์
ไปเอาไม้จิ้มมาเอ็มเอาไม้จิ้มมาเอ็มขายหมดแอปเปิ้ลกับส้มวันเนี้ย คนไหนไม่เอาป้ายเอาส้มให้เข้าไป
มามาจิ้ม
ไปเอาไม้จิ้มมา
ส้มขายไงอ่ะ
ดูน้ำจิ้มนี่ดูน้ำจิ้มเดี๋ยวต้อง
จิ้มนะคะ
เดี๋ยวดูน้ำจิ้มก่อนว่าหน้าตาดี หน้าตาดีแต่ถามว่า
โอ้แม่ขอบคุณค่ะ
สู้น้ำจิ้มพี่ญาไม่ได้
ครับผม
น้ำจิ้มเนี่ยห้ามใส่แป้ง
ครับผม
ห้ามใส่แป้ง
ครับผม
เนี่ยใส่แป้งเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ใส่แป้งพี่ญาดูออกเลยเนี่ยมันไม่ทันกินใส่แป้งห้ามใส่แป้งเด็ดขาดน้ำจิ้มอ่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
น้ำจิ้มก็ไม่ผ่านแล้ว
เออ
สูตรเราก็มีเดี๋ยวเราจะ
ห้ามห้ามใส่แป้งนะคะ
ห้ามใส่แป้งวันหลังอยากเรียนใช่ไหมน้ำจิ้มไปดูช่องคนชากลางลาวดิพี่ญาสอนไว้แล้ว
นี่ ใช่ค่ะคนช่องทางเราลงแล้วนะคะดูได้เลย
เออ เนี่ยพอจิ้มแล้วโอ้โหไม่อยากกินเลยอ่ะมีแป้งอ่ะ แล้วน้ำจิ้มมันเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นวุ้นๆเห็นป่ะ โอ้
อันนี้เรารีวิวตามตรงใช่ไหม
ใช่ค่ะตามจริงเลย
พี่ญาเห็นพี่ญาก็รู้เลยว่าใส่แป้ง
ค่ะ
ไม่อร่อย มันทำให้เราไม่อยากกินปลาเลยตอนนี้ อืม น้ำจิ้มไม่ผ่าน
น้ำจิ้มยังไม่ผ่านปลาได้ไหมคะพี่ญา
เนื้อปลาได้แต่ถามว่า ทำให้มันอร่อยกว่านี้ได้ไหมทำได้ ใส่ถั่วไปบ้างดินี่เนี่ย
อ๋อถั่วถั่วถั่วน้อยอยู่นะ
ถั่วน้อยนิดเดียว
ถั่วน้อยอยู่
ใส่ถั่วพลูก็ได้มันจะอร่อย
ค่ะ ค่ะ อ่าถั่วพูอร่อยมากค่ะ
และมันจะประหยัดต้นทุน
ค่ะ
แล้วเราจะขายได้ไม่แพง แล้วมันจะขายดีไงเออ เนื้อปลาเหนียวแล้วผ่านแล้วแต่ไปไปเพิ่มเพิ่มสีสันของลูกชิ้นหน่อย
ค่ะ
คือมันไม่มีอะไรไงมันดูแล้วมันไม่ค่อยมีอะไร คือไม่อยากกินต่อเลยพอจิ้มน้ำจิ้มเนี่ย
ใส่
อืม
น้ำจิ้มต้องไม่ใส่แป้งนะคะ
ไปทำมาใหม่น้ำจิ้มทำให้เป็นไปดูสูตรพี่ญาสอนไป
ช่องคนชากลางลาวนะคะอย่าลืมไปดูนะคะ
เนี่ย อ่าอย่าลืมไปดูช่องคนชากลางลาวนะพี่ญา
ใช่ค่ะ
ดูไปเรื่อยๆเยอะมากเลย
แจกสูตรไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
ต้องชากังลาว
ใช่พี่ญาจะแจกสูตรช่องอื่นให้ช่องอื่นเขารวยกันไป ช่องเรานี่ทำแจกอย่างเดียวเราไม่ลงคลิปเราก็ได้ ไปทำมาใหม่ไม่ผ่านคนเนี้ย ไม่ผ่านนะไปปรับปรุงมาใหม่นะ
ค่ะ
ไปปรับปรุงไหม ไม่ต้องนั่งกับพื้นดิเดี๋ยวเขาก็ลามาอีกโอ้ย เดี๋ยวเขาก็ว่าพี่ญาทำไม
เขาชื่นชมเขาชื่นชม
ทำไมมานั่งกับพี่ญาต้องนั่งกับพื้นเดี๋ยวเขาลา
เขาศรัทธา
ดรา
มากัน
เขา
ม่ากันอีกค่ะ
เอง
ศรัทธา
จริงๆแล้วพี่ญาก็ติดดินนะเออไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแต่
ใช่ค่ะติดดินค่ะเป็นกันเองมากค่ะ
เออพี่ญาเนี่ยมันคนไม่มีอะไรมันเหมือนกันเนี่ยคนเหมือนกันจะไปนั่งกับพื้นทำไมไม่เอา ไปไม่ผ่านไปทำมาใหม่ทั้งน้ำจิ้มทั้งไอ้นี่เลย
ค่ะปรับปรุงมาใหม่นะคะก็ค่อยมาใหม่
ไฮแพ็กเกจอ่ะ
แพ็กเกจอย่างเงี้ยไม่ต้องเอามาให้พี่ญาเห็น
ไม่แค่ชิมเฉยๆให้ชิมเฉยๆนะ
อ่า ทีหลังอ่ะต้องเตรียมพร้อมเดี๋ยวของไม่เขาชิมมา
ขอโทษ
เนี่ยทำอย่างเงี้ยมามันก็ไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านตั้งแต่หิ้วมาจากปากซอยแล้ว
ยอมรับ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านยัง
เก็บเก็บเก็บ
แค่แค่เอามาให้
ไปทำมาใหม่ไปทำมาใหม่น้ำจิ้มอ่ะ
แค่ขอคำแนะนำอะค่ะ
โอ้ย ความหอมไม่ได้ ความหอมไม่ได้
มันขาดอะไรอ่ะใส่เคยไปนิดเดียว
กลับมาใหม่นะคะพี่สู้ๆค่ะ
ความหอมไม่ได้กะปิไม่ถึงแน่เลย
ไม่ได้ไม่ใส่กะปิเลยใส่เคยใส่เคยนิด
ก็ใช่ไงน้ำปลาหวานมันต้องมีกะปิ
ใส่เคยใส่เคยของใต้อ่ะ
ต้องมีความนัว
ไม่หอมดมดูเดี๋ยวไม่หอม
อืม
ดมแล้วไม่อยากกินน่ะ
ๆอืม
ดมแล้วไม่หอม
ชิมนิดนึง
หน้าตาก็ไม่สวยเนี่ย
อืม
โอ้ย
ให้ทำงานมันสวยละพี่ญา
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่แค่อยากอยากอยากได้คำติชม
อยากให้พี่ญากิน
อยากใช่ใช่
อยากให้พี่ญาติจะได้ไปปรับปรุงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เป็นไงคะพี่ญา
ไม่ได้เลย ไม่ผ่าน มันไม่อร่อย มันมีแต่น้ำเชื่อม
หวานอย่างเดียวใช่ไหมคะ
มันต้องมี คือมันหอมมันหวานอย่างเดียวอ่ะมันหวานนำไงมันไม่หอมมันต้องหอมและเข้มข้น น้ำปลาหวานน่ะอ่ะเดี๋ยวไปตักน้ำปลาหวานเรามาให้ชิม
อ้าวเหรอ
ไปซื้อน้ำปลาหวานเราก็ได้ไป
หนูว่า
กระปุก
เปิดดูชากังลาวดูตลอดเลยจะหาน้ำปลาหวานอ่ะไม่เจอสักที
อืม น้ำปลาหวานยังไม่ได้แจก
ยังค่ะยังค่ะ
อ๋อถึงว่า
อ่ะเดี๋ยวไว้แจกอาทิตย์นี้แล้วกัน
อ่า
ถึงว่าไม่หา
<laughs> นี่
นั่งดูนั่งดู
ไว้แจกอาทิตย์นี้แล้วกันคนชากังลาว ลูกค้าบอกว่าอาทิตย์นี้มา
จะเอาสูตรแล้ว
จะเอาสูตร
เนี่ย
ไอ้น้ำปลาหวานมาถ่ายพี่ญาด้วยนะบอกก็สิบอกก็ดิฝากเร็วบอกก็ดิ
มาดูพี่ญาทำน้ำปลาหวานให้ดูด้วยนะคะเพราะว่าเปิดหาตลอดนะ
บอกคนพูดเขาด้วยดิช่องคนอะไรช่องคน
ช่องคนชากังลาว
เอ
เออ
เอฟ ซี เอฟ ซี ช่องครูช้างลาวนะคะ
ใช่ใช่
อ่า
ค่ะ
มา
ดูทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะ
เออมามามาเอาสูตรน้ำปลาหวานพี่ญาด้วยนะบอกเขาดิ
ดูทั้งวันแล้วก็
มาเอาสูตรน้ำปลาหวานพี่ญาด้วยนะคะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวฉันจะมาดู
ฉันจะมาดู
โอเคค่ะ
ฉันจะเข้าไปดู
ฉันจะเข้าไปดู
เออไป
ขอบคุณค่ะ
มันไม่ผ่าน
โอเคโอเค
หนูลองกินเนี่ยมันไม่ผ่าน
ก็เข้าใจ
ไม่ผ่านก็ไม่โกรธนะ
ไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่โกรธ
สุดยอดสุด
เลย
ค่ะ
อยากอยาก
ยอด
เขา
ค่ะ
ได้คำแนะนำ
เรียกว่าติเพื่อก่อ
ใช
อยากได้คำแนะนำเพราะว่า
่ สุดยอดไปเก่ง
ทำด้วยความคิดของตัวเองไง
ดีมาก
ไม่ไม่ได้ไปดูที่ไหน
ถ้าไม่ทำก็ไม่สำเร็จไม่ทำก็ไม่รู้ว่ามันผิดตรงไหน
ค่ะ
ปลดเกษียณมา
คนไม่ผิดคือคนอะไรไหม
คนไม่ทำอะไรเลย
ใช่
นี
ไปดีมากพูดดีไปกลับบ้านไปทำมาใหม่
่
<laughs> เอามาอีกแล้วมันจะไป
มาอีกแล้วนี่อะไรคะคิวต่อไป
ปลาปลาน้อยให้หนู
อะไรอ่ะ
ว่ามันรสชาติ
ปลาอะไรเนี่ย
พอได้ไหม
อันนี้ปลาอะไรอะคะ
ปลาซิวน้อยค่ะมาจาก
ปลาซิว
ไม่ใช่ปลา
กาญจนบุรี
ปลาซิวอ้าวบ้านหนูเรียกปลาซิวอ้าว
อันนี้ปลา นี่นะน้อยมาก อืมอร่อย
เพราะว่ามันไม่มีที่อื่น
เหมือนปลาข้าวสารเลย
เป็นเป็นทอดหรือว่าเป็นแบบไหนคะ
คล้ายๆปลาข้าวสาร
มีแบบยังไม่ทอดด้วย
อืม
อ๋อ
คือมันมีสองอย่าง
อร่อยอยู่นะ
แต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่ถุงอันนี้แพ็ค
มาดูดิ อืมปลาซิวเหรอ
ปลาซิว
หน้าตาดีมากเลย ขายโลอะไรเนี่ย
อันนี้เหรอ
อืม
หนูรับเขามาสามร้อยหนูขายสามร้อยห้าสิบ
อืมไม่ผ่านแล้วราคา
รับมา
ไป
มันไม่มีที่ซื้อแล้วอะค่ะ
นี่นี่ มันมันแพงพี่ญาซื้ออยู่โลละร้อยร้อยกว่าบาทเอง
ตรงเนี้ยจะซื้อที่ไหนหนูไปซื้อตลาดไทยแล้วมันไม่อร่อย
ชุมพรอร่อยเอออยากได้ปะล่ะ
ได้
โลละร้อยเจ็ดสิบเองเอาปะล่ะเออ
นั่นไง
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเดี๋ยวพี่ญาซื้อให้เอาปะล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามัน
ตัวอร่อยกว่านี้ด้วยแล้วเนี่ยมันจืดไปนะของว่ามันจืดไปนะทอดออกมาแล้วจืด ไม่มีรสชาติอะไรเลยมีแต่ความจืด เนี่ยลองชิมเนี่ยมันจืดเอ้า ชิมดูเนี่ยมันจืดไปนะ
หนูชิม
ให้เค็มกว่านี้นิดนึง จืด
อืม
จืดเกิน
จืด
หนูก็ไปรับเขามาสามร้อยมันก็แพงแล้วไงแล้วหนูจะมาขายต่อสามร้อยห้าสิบมันยิ่งแพงไง หนูไปทำการบ้านมาใหม่ ไม่หาที่ซื้อไม่ได้ก็ไปซื้อในโรงงานเราไป
มีใช่ไหมในเนี้ย
มี ไป
เลย คือว่าหนูจะเอากลับไปปีใหม่
อืม
ต้องต้องเค็มๆหน่อยๆค่ะ
ไปขาย
มันจืด
ค่ะมันจืด
ไปทำมาใหม่ไป จืดจืดจืด แล้วต้นทุนราคามันก็สูงสามร้อยห้าสิบแล้วไปขายที่ตลาดจะไปขายได้ยังไงมันขายไม่ได้
ค่ะต้นทุนสูงด้วยค่ะ ใช่ค่ะถ้าถ้าราคาสูงขายยาก
ไป ไปต่อยอดไม่ได้
เนี่ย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 
แต่พี่ญาไปถามให้ไปนั่งรอก่อน
ขอบคุณมาก
ไม่รู้ ของพี่ญามาจากชุมพรมันอร่อยมากเลย
อันนี้มาจากการของเอามาให้เดือนละครั้งเอง
จืดจืดจืดเกินไปเติมเกลือนิดนึง ใส่ชูรสหน่อยนึงอย่าบอกนะว่าไม่กินชูรส
ไม่ได้ใส่ชูรสใส่รสดีแทน
กิน
ใส่ชูรสบ้างก็ได้ เออบะ
กับเกลือ
อ่าใส่ชูรสบ้างก็ได้ เพิ่มเกลืออีกนิดนึงนะไปทำมาใหม่
เพิ่มความนัวนิดนึงค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เค็มๆหน่อย
ไป จะฝากคนไหนที่จะมา อ่าเอาของมาฝากพี่ญานะคือ
ๆค่ะ
ทำไม้ดีแพ็กเกจดี
ค่ะ
ราคาดีราคาดีนะไม่แพงอะราคาดีอะ
ค่ะ แล้วที่สำคัญต้องมาเช้าๆหน่อยนะคะ
ใช่มาเช้าๆมาเย็นๆพี่ญาไม่กินแล้ว
<laughs> อิ่มแล้วค่ะ